ดนตรีมีผลกับสมองอย่างไร และสมองที่ได้รับการฝึกฝนและเรียนรู้ด้านดนตรี จะดีกว่าสมองที่ไม่เคยถูกฝึกจริงหรือไม่ นี่เป็นคำถามยอดฮิตของพ่อแม่ในทุกวันนี้ที่ต้องการนำเอาดนตรีมาพัฒนาบุตรหลานของตัวเอง วันนี้รายการ Miracle Kids จะมาตามหากันค่ะว่า ดนตรีจะมีผลต่อสมองจริงหรือไม่ผ่านงานวิจัยทางการแพทย์ และดนตรีประเภทไหน และของศิลปินท่านใด จะพัฒนาสมองของเราได้ดีที่สุดกันค่ะ สมองของคนเรานั้นมีหน้าที่ในการคิดและควบคุมการทำงานของร่างกาย โดยสมองแบ่งเป็นสองส่วน คือสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวา ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด โดยสมองซีกขวามีบทบาทในการรับรู้ตอบสนอง และคิดในเรื่องที่ซับซ้อน อย่างเรื่องดนตรีและศิลปะ การสร้างสรรค์ การสร้างมโนภาพ การคิดค้นรูปแบบต่างๆ ส่วนสมองซีกซ้ายมีบทบาทในการรับรู้ตอบสนอง และคิดในเชิงเหตุผลการมีลำดับขั้นตอนในการทำงาน การคิด การพูด และยังมีอิทธิพลต่อสมองซีกขวาค่ะ ยิ่งเมื่อได้ฟังดนตรี สมองก็จะทำงานร่วมกันทั้งซีกซ้ายและซีกขวา นั่นหมายถึงเมื่อได้ยินเสียงดนตรี และรู้ว่านี่คือเสียงดนตรี นั่นคือหน้าที่ของสมองซีกขวา และเมื่อเราเกิดความซาบซึ้งในเสียงเพลง สมองทั้งสองซีกจะทำงานพร้อมกันค่ะ เสียงดนตรีจะทำให้เกิดการสร้างเส้นใยเชื่อม ระหว่างสมองทั้งสองซีกดีขึ้นดนตรียังเพิ่มความคิดอย่างมีเหตุผล หรือจินตนาการที่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งการคิดแบบนี้จะนำไปสู่การพัฒนาความรู้ในเรื่องของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ของเด็กต่อไปได้นั่นเองค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่าดนตรีคลาสสิกนั้นให้ผลที่ดีต่อระบบประสาทและสมองมากกว่าดนตรีประเภทอื่น โดยเฉพาะการชำระล้างให้สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งมีรูปร่างเหมือนเมล็ดอัลมอนด์และอยู่บริเวณสมองส่วนกลีบขมับให้อยู่ในสภาวะสมดุลและบริสุทธิ์มากกว่าดนตรีประเภทอื่น อะมิกดาลาเป็นศูนย์กลางการสร้างอารมณ์ของมนุษย์ เช่นความกลัว ความก้าวร้าว หรือในทางตรงกันข้าม คือไม่หวาดกลัวและไม่ก้าวร้าว นอกจากนั้นอะมิกดาลาซีกขวา ยังมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการรักษาสภาวะของจิตใจ และมีความสัมพันธ์กับโรคทางใจ ส่วนอะมิกดาลาซีกซ้าย มีความสัมพันธ์กับความวิตกกังวลในการติดต่อกับผู้คน ยิ่งขยายหรือถูกกระตุ้นให้ใหญ่โตมากเท่าไหร่ โรคย้ำคิดย้ำทำก็จะเกิดขึ้น หรือควบคุมความเครียดที่สะเทือนใจไม่ได้ รวมทั้งความวิตกกังวลที่เกิดจากความพลัดพรากจนขาดสติสัมปชัญญะค่ะ แต่ถ้าหากเราทำลายอะมิกดาลาไปเลย ผลก็คือจะทำให้เกิดอาการเซื่องซึมในคนคนนั้นขึ้นค่ะ ดร.โอลิเวอร์ แซก ผู้เชี่ยวชาญทางประสาทและสมองชื่อดังชาวอังกฤษ และเป็นผู้ประพันธ์หนังสือ และเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Awakening ซึ่งเป็นเรื่องราวของหมอที่หาวิธีที่ทำให้คนไข้ที่นอนโคม่าอยู่นาน สามารถฟื้นขึ้นมาได้ ที่นำแสดงโดยโรเบิร์ต เดอนิโร และโรบิน วิลเลียม จนตัวภาพยนตร์ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 3 สาขาในปี 1991 เขาทำการทดลองเพื่อหาวิธีรักษาคนไข้ที่อยู่ในอาการโคม่าให้ฟื้นขึ้นมาได้สำเร็จ โดยการใช้ทั้งยาและใช้ทั้งการกระตุ้นโดยใช้ดนตรี ผลการทดลองของท่านสรุปออกมาว่า ดนตรีคลาสสิกสามารถช่วยให้สมองส่วนอะมิกดาลาสมดุลและมีระเบียบเรียบร้อย และเยือกเย็นกว่าดนตรีประเภทอื่นๆอย่างแน่นอน เรามาดูกันค่ะว่าในขณะที่คนเราได้ฟังเพลงคลาสสิก การทำงานของสมองจะเป็นอย่างไร และดนตรีคลาสสิกของบาคที่เคร่งขรึม หรือดนตรีของบีโธเฟนที่ทรงพลัง ดนตรีคลาสสิกของท่านไหนจะส่งผลต่อสมองได้มากที่สุด เราไปดูคลิปวิดีโอการทดลองจาก YouTube ที่มีชื่อคลิปว่า The Effect of Music on the Brain ที่เราเอามาแนะนำกันในวันนี้ดีกว่าค่ะ การทดลองของดร.โอลิเวอร์ แซกในคลิปวิดีโอนี้ คือการนำเสนอสมองของคนที่ถูกสแกน ขณะที่ฟังเพลงอย่างต่อเนื่อง โดยเพลงที่เอามานั้นเป็นเพลงคันตาตาหรือเพลงที่มีเสียงร้องประกอบของคีตากวีหลายคน ทั้งหมดถูกปรับให้มีระดับเสียงเท่ากัน เล่นในคีย์เดียวกัน ความเร็วและลีลาเท่าๆกัน จนกระทั่งคนฟังแยกไม่ออกว่าเป็นคนละเพลงกัน เพียงแต่เอามาตัดต่อสลับกัน จนคนฟังนึกว่าเป็นเพลงเดียวกันค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือเมื่อหูได้ยินและสมองก็รับรู้ถึงเสียงดนตรีที่เข้ามา ปรากฏว่าภาพสแกนของสมองบอกกับเราว่า ดนตรีที่ฟังผ่านหูเหมือนๆกันนั้น เอาเข้าจริงแล้วสมองสามารถแยกแยะออกได้อย่างน่าทึ่งค่ะ และเพลงแนวเดียวกันนั้น สมองของผู้เข้าทดสอบจะแสดงสีที่แตกต่างกันทันที เมื่อเปลี่ยนตัวคนแต่ง และสมองก็บอกกับเราได้ว่า เมื่อฟังเพลงของใครสมองจะแปรสภาพไปเป็นแบบไหนโดยที่คนฟังไม่มีข้อมูลเลยว่า ขณะนั้นกำลังฟังเพลงของใครอยู่ ซึ่งผลออกมาปรากฏว่า ดนตรีของโยฮันเซบาสเตียนบาคส่งผลต่อสมองส่วนนี้มากที่สุด ภาพสแกนแสดงว่าโยฮันเซบาสเตียนบาคนั้นส่งพลังผ่านโน้ตดนตรีของเขา และส่งผลให้สมองของคนที่ได้ฟังเกิดความนิ่ง เกิดสมาธิ ไม่วอกแวกแต่ผ่อนคลาย ทำให้สมองส่วนนี้สามารถรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว และโน้ตของบาคสามารถกดสมองส่วนอะมิกดาลาด้านซ้ายไว้ ไม่ให้ตื่นเต้น กลายเป็นความสมดุลของสมองส่วนอะมิกดาลาที่ไม่มีใครทำได้เหมือนค่ะ ขณะที่โน้ตดนตรีของลุควิดฟานบีโธเฟนส่งผลต่อสมองส่วนอะมิกดาลาในทางตรงกันข้ามกับบาร์กอย่างสิ้นเชิง เพราะสมองบอกว่าตัวโน้ตของเบโธเฟนก่อให้เกิดความกลัว กังวลใจ มีแนวโน้มที่จะเกิดความพลุ่งพล่าน ก่อให้เกิดการตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลนั่นเองค่ะ ดนตรีคลาสสิกของบาร์กเป็นดนตรีที่อยู่ในยุคบาโรกที่ถูกแต่งเพื่อรับใช้พระเจ้าและศาสนจักร ซึ่งดนตรีของบาร์กก็มักจะกระตุ้นความศรัทธาของคนในโบสถ์ทำให้เกิดความสงบและสร้างสภาวะที่เป็นสมาธิขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว และทำให้จิตใจของคนที่กำลังวุ่นวายได้พบกับความสงบได้ด้วยนะคะ และถ้าเกิดทุกคนได้ไปเจอหรือมีโอกาสหาเพลงของบาร์กมาฟัง เราก็ขอแนะนำอัลบั้มโยฮันเซบาสเตียนบาร์ก Mass in B Minor BWV 232 ไว้นะคะ ลองเอามาเปิดฟังระหว่างทาง เปิดฟังตอนตื่นนอนตอนเช้า หรือฟังก่อนเข้านอนก็ได้ แล้วลองดูค่ะว่า เพลงของโยฮันเซบาสเตียนบาร์กจะช่วยให้คุณสมองปลอดโปร่ง และผ่อนคลายตามผลการทดลองของดร.โอลิเวอร์แซกที่บอกไว้ได้หรือไม่ค่ะ
ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่ง แต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ